ครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ จะมา พูดถึงวิธี ที่จะ เลือกตั้งเพื่อให้ ชัยชนะ เป็นของ พวกเราทุกคนเป็นของพวกเราทุกคน พวกเราคือประชาชนทุกคน ประชาชนทุกคน ชนะ ไม่ใช่พรรคการเมืองชนะไม่ใช่สสคนใดคนหนึ่งชนะ แต่เราคือผู้ชนะ มี จะเรียกว่ายุทธศาสตร์ก็ยุทธศาสตร์วิธีการยุทธวิธีการในการเลือกตั้ง เพื่อ เพื่อจะให้ เราเป็นผู้ชนะ การเลือกตั้งเที่ยวนี้ เราประชาชนต้องชนะ ต้องชนะส่วน ส่วนพรรคการเมืองจะเป็นพรรคใดก็ ก็ขึ้นอยู่กับพวกเรา ที่เราได้ใช้ วิจารณญาณวิจารณญาณสติปัญญาของเรา กลั่นกรองออกมา โดยการวางอคติเปิดใจ แหกตาดูแหกหูฟังแหกปากถามหนึ่งหนึ่งสาม แล้ว เชื่อว่า ทุกคนจะเลือก ไปในทิศทางเดียวกันทิศทางที่ตรงกันทิศทางที่เดียวกันทิศทางตรงกัน เมื่อ เราไม่ได้เลือกด้วยอคติ เมื่อทุกท่านไม่ได้เลือกด้วยอคติ ทุกท่านวางอคติและเปิดใจ และแหกตาดูแหกหูฟังแหกปากถามโดย โดยยึดว่าคนดีนะคนดีรู้ได้ไงคนดีตามแนวของเทศ เทศรังสีท่านบอกว่าคนดีคือคนที่ ไม่ขุดคุย หรือเพ่งโทษ ความผิดพลาดของคนอื่น คนดีจะไม่คุยจะไม่ประจานความผิดพลาดของคนอื่น เมื่อมีคนถามก็จะไม่พูดถึงความผิดพลาดของคนอื่นข้อ ข้อเสียหรือความ ข้อไม่ดีของคนอื่นแต่เมื่อถามถึงความดีของอื่นคนดีจะชื่นชมในคุณความดี ที่คนอื่นได้กระทำ อาจจะไม่ไม่มากอาจจะไม่มากอาจจะมีไม่แต่ว่าพูด พูดหมดโดยไม่ปิดบังอำพรางโดยไม่กลัวว่าเขาจะเด่นกว่านี่คือคนดีนะชื่นชมในความดีของคนอื่นบางทีตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าเขาได้ทำอะไรตรงนี้เมื่อเมื่อไรแต่คนดีจะจำความดีความดีที่คนอื่นทำได้ คนดี เมื่อถามถึง ความไม่ดีของตนเอง เขาก็จะพูดถึงความไม่ดีของตนเองแม้เพียงเล็กน้อยบางคนไม่คิดว่านั่นคือความไม่ดีหรือความผิด หรือข้อบกพร่องหรือความพลาดแต่คนดีเขาจะ เห็นความบกพร่องผิดพลาดของตัวเอง แม้เพียงเล็กน้อยแม้เพียงเล็กน้อย แม้เพียงเล็กน้อยนี่คือคนดีอันสุดท้าย คนดีก็จะไม่พูดถึงความดีของตัว ของตัวเองเวลามีคนถามก็จะไม่พูด ก็จะไม่โพธนาก็จะไม่อ้างสรรพคุณ จะไม่อวดดีแต่เขาจะให้ความดีที่เขาทำผลงานมันมัน มันมันแสดงมันแสดงผลของมันเอง คือประจักษ์ให้ความดีที่เขาทำเป็นประจักษ์พยานโดยไม่ต้องพูดโดยไม่ต้องพูด โดยไม่ต้องพูดถึงความดีแต่ความดีที่เขาทำ มันจะเป็นที่ประจักษ์ของทุกคนความดีมันจะอวดตัวมันเอง สวัสดีสองท่านนะครับ ก็ เข้ามาถึงแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์พิมพ์ทักทายได้นะครับพิมพ์พิมพ์ทักทายได้ <coughs> มาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ ตอนเย็นนะหลายคนก็อาจจะกำลังยุ่งอยู่กับการ ทำ ทำทำกับข้าวแต่เตรียมเตรียมมื้อเย็นนะเตรียมมื้อเย็น บางคนก็อาจจะ ทำความสะอาดนั่นนี่ ก็อาจจะล้างถ้วยล้างชามกวาดบ้านก็แล้วแต่หน้าที่ใครหน้าที่มันนะแต่ถ้าใครถ้าใคร เสร็จจากภาระหน้าที่แล้วนะครับ ถ้าเข้ามาถ้าเข้ามา ถ้าเข้ามาก็ มีอะไรพูดจาพูดคุยกันได้นะครับ ทั้งในประเด็นที่เกี่ยวกับ การเมือง หวัง คุณหวังแค่ไหนครับ คุณหวังตั้งความคาดหวังไว้กับการเลือกตั้งเที่ยวนี้แค่ไหนบางคน บอกว่า เลือกตั้งเที่ยวนี้ไม่คึกคักกกตก็ไม่คึกคักหรือภาพรวมไม่คึกคัก เราไม่ต้องไม่ต้องให้ ใครคึกคัก แต่เราต้องคึกคัก เราต้องมีหวังตัวตัวเราต้องมีหวัง และช่วยกันหวังว่าเที่ยวนี้ ชัยชนะจะเป็นของพวกเรา ชัยชนะของของพวกเราคือเราจะเลือกไปในทิศทางเดียวกันและได้คน ที่ ที่ดีที่สุดที่อาจจะ อาจจะอาจจะบกพร่องแหละมีข้อยังมีข้อเสียอยู่แต่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ที่ดีที่สุด ของของทุกคนเมื่อทุกคนได้ได้ผ่านกระบวนการ กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณใช้สติไม่ใช้อคตินะครับนำทาง เราก็คง ต้องได้คนดีแน่นอนเชื่ออย่างนั้นชัยชนะจะเป็นของพวกเรานะครับ ผมเองผมก็หวังนะครับ ผมก็ผมก็คาดหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ หวังว่าหวังว่าเขาจะ หวังว่าตัวแทนของเรานะตัวแทนของเราที่เราเลือกมาจะได้มาทำ มามามาทำมาแก้ปัญหาของพวกเรา ปัญหาของความเป็นอยู่ของพวกเราทางด้าน ปากท้องเศรษฐกิจปากท้องเรื่องการงานเรื่องการงาน เรื่องการงานเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษา เรื่องการศึกษา หรือแม้แต่เรื่องการ การขยาย ขยายขยายธุรกิจเนาะขยายขยายธุรกิจขยายธุรกิจ อันนี้คือคือความหวังคือความหวังว่า รายได้เราจะดีขึ้นรายได้เราจะจะดีมีมีงานมีอะไรเศรษฐกิจสภาพเศรษฐกิจต่างๆจะดีนั่นคือความหวังความหวัง ความหวัง เพราะฉะนั้นก็ ในรายนี้รายนี้ผม จึง จะหยิบเอาประเด็นว่า วิธีที่จะทำให้ชัยชนะเป็นของประชาชน ก็คือประชาชนจะได้รับชัยชนะด้วย หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ตัวที่หนึ่งตัวแรกนะครับมาจากคำว่าหนึ่งวางหนึ่งวาง หนึ่งตัวที่สองคือหนึ่งเปิด สามแหกคือแหกตัวแรกแหกตา แหกตาดูแหกหูฟัง แหกปากถาม แหกปากพูดทักนะครับทักเห็นอะไรที่ไม่ดีงามไม่ชอบมาพากล หรืออะไรที่เราสงสัยเราก็อย่างมโนเองเราก็ต้องถามถามเพื่อให้ รู้เพื่อให้เข้าใจเพื่อให้กระจ่างเราก็จะได้หายสงสัยนะครับได้หายสงสัย นี่อาจจะ อาจจะมาเร็วไปนิดนึงบางคนอาจจะยังไม่เสร็จนะอาจจะยังไม่เสร็จ อาจจะยังไม่เสร็จก็ ก็ไม่เป็นไรนะผมก็จะ ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองนะสำหรับ บางคนก็สามารถดูในหัวข้อนี้ย้อนหลังได้นะครับ หนึ่งวางวางอะไรครับหนึ่งวาง วางคือวางอคติครับ อคตินี่เป็นของที่ ที่ใครถือใครแบกใครนะจะทำให้เสีย ทำให้เสียความ ความความเป็นกลางจะให้เสียความเป็นธรรมจะไม่จะไม่มีความเป็นธรรมจะไม่มีความยุติธรรม ใครก็ช่างนะครับใครก็ช่างถ้ามีอคติ ถ้ามีอคติ จะทำให้เสียเป็นนัก เป็นผู้พิพากษาเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพ่อแม่ถ้าถ้ามีอคติ ก็จะทำให้ ให้การปกครองให้การบริหาร มัน มันบิดมันเบี้ยวมันไม่ไป ตามทิศทางที่ควรจะเป็น เราวางอคติ แต่เรายึด เรายึดอันนี้ครับยึดพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาวางอคติแต่ยึดพรหมวิหาร ยึดพรหมวิหารธรรม ยึดพรหมวิหารธรรมพรหมวิหารธรรมมาเนี่ยอคติหายไป เมตตาคือความรักใคร่ อยากช่วยให้พ้นทุกข์กรุณา อยากให้มีสุขกรุณาช่วยให้พ้นทุกข์ ใครขาดเมตตานะครับจะกลายเป็นคนใจดำ ใจจืดนะครับขาดเมตตาใจจืดแต่ขาดกรุณาคือใจดำกรุณาคือช่วยเขาพ้นทุกข์เห็นประชาชนเขายากลำบากเขายากลำบากเขา เขาต้องดิ้นรนต้องสู้ต้องอดอยากปล่อยให้ประชาชนเขาอดอยาก อันนี้คือเป็นคนใจดำ คนใจดำเราก็เหมือนกันเราเห็นเพื่อนบ้านเห็น พี่น้องเขาลำบากเลือดตาแทบกระเด็นเราไม่คิดจะช่วย อันนี้ถือว่าเราเป็นคนใจดำนะครับใจดำ การไม่ช่วยของเราอาจจะทำให้เขา ไม่มีทางไปบางทีอาจจะ อาจจะไปลงเอยด้วยการที่เขาทำอะไรตัวเองอาจจะฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้นะครับ นั่นถือว่าเราเป็นคนใจดำเพราะฉะนั้นกรุณาช่วยพ้นทุกข์นะครับ มุทิตา การพอยินดีเมื่อเขาได้ดีนะครับเมื่อเขาได้ดี ไม่อิจฉาไม่อิจฉา ไม่อิจฉาเขา การไม่อิจฉากันนี่ ถือเป็นคุณธรรมสูงส่งมากกัน เมื่อเห็นคนอื่นได้ดียิ้มแย้มแจ่มใสยินดีกับความ ดีของเขาความสำเร็จของเขา มีของไปแสดงมุทิตากับเขาอันนี้ถือว่าสุดยอดมากอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายคืออุเบกขาเมื่อเขาประสบปัญหามีทุกข์อะไรเราก็ต้อง วาง อุเบกขาอุเบกขาคือการเป็นกลางวางใจเป็นกลางไม่ ไม่แสดงอาการหยิ่งโลภแบบเสียใจหรือไม่แสดงอาการแบบ ห่อเหี่ยวเสียใจ จนเพราะจะตัวเขาก็จะทุกข์ใจเยอะถ้าเห็นเรา ไปเยอะมันก็จะยิ่งหนักนะครับเพราะนั้นวาง วางตัวเป็นกลาง อันนี้คือ การวางอคติวางอคติก็คือไม่ลำเอียงเพราะรัก ไม่ลำเอียงเพราะชังไม่ลำเอียงเพราะเขาเขา เขาคือไม่รู้จริง ไร้การศึกษาไม่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไปเข้าข้างไปตัดสิน อันนี้ถือว่าลำเอียงเพราะความเขาเราปัญญาของเรา ตัวต่อมาลำเอียงเพราะกลัว กลัวอำนาจนั้นอำนาจนี้ตอนนี้ก็มีการสร้าง สร้างให้ความกลัวสร้างความกลัวใช้วาทกรรมสร้างความกลัว ความกลัวก็อาจจะทำให้คนลำเอียงได้เช่น ไม่เลือกเราเขามาแน่ ไม่เลือก เราแสดงว่าไม่รักชาติอะไรประมาณนี้บางคนไม่อยากถูกว่าไม่รักชาติบางคนไม่อยาก ไม่กลัวว่าใครมาก็เลือกเพราะกลัว เชื่อเขาเลยกลัวอันนี้ ต่อมา วาง วางวางไปแล้วครับต่อมาก็คือ หนึ่งเปิด สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ คุยทักทายได้นะ <laughs> วันนี้อาจจะยังจะยังไม่โอเคพอพอบอกว่าคุยทักปั๊บเนี่ย จะหลุดทันทีก็จะไปทันที เน็ตเน็ตเริ่มสัญญาณอ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่า คน คนเข้า แป๊บเดียวก็ก็หลุดนะก็หลุดไปนี่มาใหม่ละ เดี๋ยว พอพูดประโยคว่าสวัสดีครับ ทักทายได้ปั๊บก็จะกระเทศออกนะครับ ก็จะกระเด็นออก ก็โอเคนะครับถ้า ถ้ามีอะไรเนาะถ้ามีอะไรก็คุยกันได้นะครับ คุยกันได้หนักไปจริง <laughs> คุยกันได้ทุกเรื่องนะทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับทุกเรื่องทุกประเด็น เห็นอะไรคิดยังไงกับการ สิ่งที่ผมเสนอไปว่า เป็นยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งให้ประชาชนได้รับชัยชนะนะครับ ก็คือหนึ่งหนึ่งสามคิดยังไงกับหนึ่งหนึ่งสาม เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง วางอคติเห็นด้วยไหมว่าการที่เราจะจะเลือกผู้แทนได้ออกมาดีอันดับแรกเราจะต้องวางอคติไม่รักไม่ชัง ไม่เขาแล้วก็ ไม่กลัวนะครับ เปิดใจเปิดใจเปิดใจรับ รู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ทิ้งความ เชื่อเดิมๆทิ้งความเชื่อเดิมๆเปิดใจ รับฟัง ข้อเท็จจริง เมื่อข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเชื่อเราก็ต้องเปลี่ยนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อเปิดใจแล้วก็ แหกตาครับทีนี้เปิดใจแหกตา แหกตาดูแหกตาดู แหกตาดูเรื่องราวต่างๆก็คือ ศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลต่างๆ ให้รอบคอบรอบด้านให้รอบคอบรอบด้านให้ลึกให้กว้าง ศึกษาข้อมูล ฟัง ศึกษาข้อมูลดู ประเทศใกล้ๆเราเพื่อนบ้านเราเป็นยังไง เขามีท่าทีเขาเรื่องนี้ยังไง ตัวต่อมาครับ เปิดหูฟัง แหกหูฟัง หูนี่ก็สำคัญนะบางคน ครั้งหนึ่งนะครับมี มีคนบอกว่าคนไทยเนี่ย ไม่มีใคร อยากเป็นผู้ฟัง แต่อยากเป็นผู้พูดทุกคนอยากพูดให้ให้คนอื่นฟังแต่ไม่มีใครอยากฟังความสิ่งที่คนอื่นจะพูดเพราะฉะนั้นเราจะต้องแหก หูฟังหากเป็นผู้ฟังที่ดี ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีเราก็จะเป็นคนที่มีความรู้ดีนะครับมีความรู้ดีถ้าเราไม่ฟัง เรา เราเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ยอมให้ใครยัดอะไรเข้ามา เพราะเราคิดว่าเรามีความรู้อยู่แล้วอันนี้อันนี้อันตรายนะครับ มันจะไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นเราต้อง แหกตาดูแหกหูฟัง เมื่อฟังไปแล้วไม่ไม่เข้าใจว่าไม่เก็ตนะไม่เก็ตเราก็ต้อง ถาม เราก็ต้องถามการถามก็จะทำให้เราหายสงสัย จะทำให้เราถึงบางอ้อจะทำให้เราได้คำตอบนะครับการถาม นอกจากถามแล้วคือทักเห็นไหมเห็นไหมก็ถ้าทำนี่ที่พูดไม่ไม่เป็นดังที่พูดทักได้นะครับการทักการกล้าทักการทัก การทักท้วงนี่ทำให้ ให้คนที่เขาจะพูดอะไรโดยไม่ระมัดระวังเขาจะระมัดระวังมากขึ้น รู้ว่าเราฟังเขาอยู่รู้ว่าเรา เขามีความรู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะ พูดอะไรด้วยความระมัดระวังอันนี้คือข้อดี ข้อดีของ แหกปากนะครับแหกปาก เพราะนั้นนี่คือ นี่คือข้อปฏิบัติ นี่คือข้อปฏิบัติ หรือวิธีการที่จะทำให้การเลือกตั้ง แล้วผลการเลือกตั้งจะเป็นชัยชนะของประชาชนทุกคนนะครับ ของประชาชนทุกคน ทุกคนรวมทั้งคนที่ไม่ได้เลือกด้วยไม่ได้ทำตามเราด้วยแต่ผลของความดีที่เราทำมันจะมันจะส่งผล เป็นความดีให้กับทุกๆคนได้รับ ได้รับ ส่วนแห่งความดีนั้นด้วย นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่ที่ที่เราพึงตระหนักพึงรู้นะครับเพราะฉะนั้นเราทำดีเนี่ยไม่ว่าจะทำดีเพื่อใคร ก็เท่ากับทำดีเพื่อเรา เราทำดีเพื่อใครสักคนก็เท่ากับทำดีเพื่อเราเราทำดีเพื่อ เราก็เท่ากับทำดีเพื่อทุกคนเพราะฉะนั้น เรากับสังคมมันอยู่ด้วยกัน มันแยกจากกันไม่ได้แยกจากกันไม่ได้เมื่อเมื่อเราทำยังไง สังคมก็จะต้องได้รับ ถ้ามันดีก็จะได้รับดีไปตาม ถ้ามันไม่ดีก็ก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีตามนะครับ โอเคนะครับ ก็ เย็นนี้ก็คงจะเอา สักประมาณเท่านี้ก่อน สักประมาณเท่านี้ก่อนมันมันมันดูดูไปแล้วว่าคล้ายๆกับคนจะยัง จะยังไม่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 พร้อมเท่าไหร่นะเหมือนกับยังไม่ไม่มีเข้ามาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะขยับ ไปสักประมาณ มีมีมีเด็กถามนะมีเด็กถามที่จะเข้ามาชม มีลูกถามว่า จะขึ้นเวลาเท่าไหร่บอกเขาว่าประมาณทุ่มกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็สักประมาณทุ่มเขาว่าจะจะเข้ามาอีกรอบนึงนะ ก็ขอบคุณ คนที่เข้ามา ดูนะครับก็จะ ขออนุญาตลงก่อนครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันตอน สักทุ่มกว่าครับ ขอบคุณมากครับ